ราศีตุลและลัคนาราศีตุลครับ จุดเปลี่ยนดวงชะตาเมื่อดาวพฤหัสบดียกย้าย 30 เมษายน ปี 67 นี้ครับ จากที่เดิมนั้นดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็สถิตเล็งลัคนาราศีตุลนะครับ อยู่ในเรือนปัตตนิ ซึ่งแปลว่าคู่ครอง คนรักหุ้นส่วนคู่สัญญา การสถิตอยู่ณตำแหน่งคู่ครองเนี่ยตำแหน่งปัตตนิเนี่ยของ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับส่งผลดีๆหลายเรื่องนะครับให้กับลัคนาราศีตุลครับทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของหุ้นส่วนครับในเรื่องการทำสัญญาต่างๆการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่ง คู่ค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของเราเองหรือคู่ค้าในธุรกิจ ที่คุณทำงานให้นะครับล้วนแล้วแต่ได้ผลดีทั้งสิ้นการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นแต้มต่อที่ดีที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้น น่าจะ สบายอกสบายใจมาบ้างนะครับไม่มากก็น้อย คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันได้ผลดีก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่หลายเรื่องเช่นเดียวกันแต่อาจจะเป็นสิ่งที่ได้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของ การขอสินเชื่อการไปกู้นะครับ บางคนอาจจะมีกู้เพื่อความมั่นคงในชีวิตกู้เพื่อความก้าวหน้าเช่นกู้ซื้อรถซื้อบ้านนะครับหรือแม้กระทั่ง การ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ สังคมใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นสังคมการทำงานนะครับหรือแม้กระทั่ง ญาติพี่น้องหรือเพื่อนใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งการได้ไปพบเจอสังคมใหม่ๆนะครับแล้วก็เพื่อนใหม่ๆนะที่นำพาคุณไปสู่ในความก้าวหน้านะครับหรือสิ่งที่ดีๆนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับนะเป็นตัวแทนของเรื่องของสังคมเรื่องของเพื่อนของญาติพี่น้องนะครับ และนี่คือสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น คราวนี้เนี่ย30 เมษายน 67 นี้นะครับดาวดวงนี้ที่หมอแม่กำลังพูดถึงนั้นกำลังยกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งภพมรณะนั่นเองนะครับ โดยพฤหัสเป็นมรณะแล้วเนี่ย ภาพรวมนะอาจจะ ในเรื่องของความรู้สึก สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวให้ ตะบะแตกนะหรือว่าขาดความยั้งคิด ในเรื่องของสตินะครับความรอบคอบในการตัดสินใจในบางครั้งเนี่ย อาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หรือบางทีอาจจะต้องตัดสินใจภายใต้อะไรที่มันไม่ค่อยยุติธรรมหรือไม่เป็นเหตุเป็นผลเท่าที่ควรนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวแห่งเหตุและผลเนาะเมื่อดาวดวงนี้ไปอยู่ในภพมรณะเขาเรียกว่าพระฤหัสบดีเนี่ยตกเรือนเสีย เพราะนั้นเรื่องของเหตุผลก็จะด้อยลงนะครับอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้น 2 ก็คือเรื่องของศีลธรรมต่างๆนะครับ บางครั้งนะอาจจะต้องตัดสินใจภายใต้เรื่องของการไม่ต้องคำนึงหรือคำนึงถึงเรื่องศีลธรรมน้อยนะครับหรือไม่คำนึงถึงศีลธรรมอาจจะต้องคำนึงถึง เหตุปัจจัยอย่างอื่นแทนนะครับนะการใช้ศีลธรรมหรือว่าใช้วิธีการ ปกตินั้นอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ ก็อันนี้ว่าไปตาม character ของดวงดาวนะครับ พฤหัสนะครับแปลว่าการเรียนรู้นะฮะ การความรอบคอบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเคยรอบคอบสิ่งที่เราเคยหาข้อมูลมาก่อน นะ หลังจากพฤหัสยกย้ายเนี่ยวันที่30 เมษายน อารมณ์ของการที่ต้องหาเหตุผลหรือว่ารอบคอบมันจะน้อยลงนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจบางทีอาจจะตัดสินใจแบบไม่ได้คิดอะไรถี่ถ้วนนะไม่ได้หาข้อมูลถี่ถ้วนนะครับอาจจะตัดสินใจซื้อของบางอย่างแล้วรู้สึกว่า หาข้อมูลไม่ได้เพียงพอนะพอซื้อมาแล้วอาจจะรู้สึกว่า รู้งี้ฉันน่าจะหาข้อมูลอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนนะครับ อาจจะไปตัดสินใจผิดพลาดซื้อของที่มันไม่ได้ตรงกับตัวเอง นะสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบเล็กๆแล้วกันนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยพระรหัสเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่นะครับ เมื่อพระรหัสตกมรณะแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่นะภายในบ้านเองนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออะไรเงี้ย ถ้าทำงานเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเจ้านายนะครับเจ้านายเก่าอาจจะไปเจ้านายใหม่อาจจะเข้ามา มีการปรับเปลี่ยนมาสิ้นสุดนะอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะครับพฤหัสเป็นมรณะนะถ้าเราแตะตีค่าพฤหัสเป็นเจ้านายพฤหัสเป็นมรณะคือเจ้านายเนี่ยมีอันต้องยุติบทบาทนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนเจ้านายใหม่นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งเนี่ยพอเราดูในเรื่องของดาวเจ้าเรือนก็คือว่าพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตกมรณะเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนร่วมงานอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือ อาจจะมีการสูญเสียก็ได้หรืออาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อนร่วมงานออก เปลี่ยนเพื่อนร่วมงานใหม่ ถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ออกตัวเราอาจจะออก เปลี่ยนที่ทำงานใหม่เจอเพื่อนร่วมงานใหม่สังคมใหม่นึกออกไหม แล้วมีเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับ นี่คือสหัชชะมรณะนะบางทีอาจจะได้ข่าวที่ไม่ค่อยดีมาจาก ต่างถิ่นแดนไกล จากเพื่อนจากญาติเป็นเรื่องของเพื่อนของญาติอะไรเงี้ยที่อาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการแบบ สูญเสียก็ได้นะครับในระยะเวลา1ปีนี้เนาะนะครับ จะมีลักษณะนี้นะเป็นไปได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสเองไม่ได้เป็นตัวแทนเพียงแค่เรื่องของเพื่อนหรือญาติพี่น้องเท่านั้นนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยยังเป็นตัวแทนเจ้าเรือนอริคือการบุกเบิก อะไรบางอย่างการต้องต่อสู้อะไรบางอย่าง พอดาวแห่งการบุกเบิกหรือต่อสู้เนี่ยมันไปเป็นมรณะแสดงว่าเราไม่อาจจะไม่ต้องบุกเบิกอะไรใหม่หรือว่าต่อสู้กับอุปสรรคอะไรใหม่ๆแสดงว่ามันก็มีความ อาจจะ เรียกว่าหน่วงๆนิดนึง คือยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนักในขณะเดียวกันจะถอนตัวก็ยังถอนไม่ได้ นะครับมันจะเป็นครึ่งๆกลางๆนิดนึง <laughs> เป็นลักษณะนี้นะครับนี่คืออริมรณะ อริคือการบุกเบิกใช่ไหม อริมรณะคือ บุกเบิกไม่สำเร็จ พักต้องพักการบุกเบิกนะครับในขณะเดียวกันในอริแปลว่าศัตรู แต่อริมรณะมันมีข้อดีมันแปลว่าศัตรูเนี่ยพ่ายแพ้ภัยตัวเองไป นะครับแพ้ภัยตัวเองไปศัตรูแพ้ภัยตัวเองหมายถึงว่าคุณแทบไม่ต้องออกแรงเลยในการที่จะกำจัดศัตรูให้พ้นทางเดี๋ยวเขาแพ้ภัยตัวเองไปเขาไปของเขาเองนะครับอริคือการต่อสู้ดิ้นรน อริมรณะแปลว่า ปราศจากการต่อสู้ดิ้นรนนะครับ คราวนี้คนจะตีความว่าปราศจากการต่อสู้ดิ้นรนแสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องราบรื่นมันจะต้องมาแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบมันจะต้อง perfect แบบง่ายๆ หรือเปล่า หมอแม่ก็บอกว่าถ้าเกิด <laughs> ดาวอื่นๆสถิตดีกว่านี้นะครับมันก็จะดีกว่านี้ แต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเมื่อดาวอริมรณะเนี่ยแปลว่า มันไม่ต้อง พยายามมากนัก เพราะบางทีพยายามมากมันก็ไม่เกิดผลนึกออกไหม การบุกเบิก การบุกเบิกการต่อสู้ต่อสู้เสร็จแล้วมันมรณะแสดงว่าต่อสู้ไปมันก็ อาจจะไม่ได้อะไรที่ คู่ควรกลับมานะครับ มันยังอยู่ในภพเรือนที่เสียอยู่นะครับเป็นภพเรือนที่เขาเรียกว่าทุสถานะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทายเนาะบางที เราก็ต้องดูบริบทเนี่ยของดวงดาวด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วลีลาของลัคนาราศีตุลจะเป็นยังไงมันจะเป็นช่วงที่ชีวิตคุณเนี่ย มันจะขยับ ไปไหนมาไหนจะยากนิดนึง จะเป็นช่วงที่ต้องนะครับ คีปบทบาทเดิมๆนะครับ อยู่ในที่เดิมๆทำอะไรเหมือนเดิมไปก่อน ซึ่งฟังอย่างนี้แล้วบางทีอาจจะรู้สึกโอ้โหมันไม่จำเจหรอจริงๆมันไม่ได้แย่ถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำมาก่อนนั้นเนี่ยมันดีอยู่แล้วคุณแค่เก็บรักษาความดีงามตรงนั้นไว้กับตัวก่อน1ปีนะครับ พฤหัสจะอยู่ตำแหน่งนี้1ปี เพราะนั้นเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมปี68 13พฤษภาคมปี68พฤหัสย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะตรงนั้นแหละเป็นช่วงจังหวะที่ก้าวกระโดดของชีวิตของดวงชะตาของคุณเลยนะครับ พฤหัสเองเนี่ยแปลว่าความมั่นคง แล้วเดี๋ยวพอเขาโคจรเข้าตำแหน่งสุภะเนี่ยในราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะปี68ตอนนั้นเนี่ยมีความก้าวหน้าเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการขยับขยาย ในแง่ของการงานธุรกิจต่างๆมีการเดินทางไปต่างประเทศมีการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทุกรูปแบบ ความวิริยะอุตสาหะหรือว่าการบุกเบิกอะไรบางอย่าง มันจะเห็นผลไปในทางที่ดีนะครับ ซึ่งต่างกับ ในช่วงที่เขา อยู่ในภพมรณะ การพยายามหรือบุกเบิกอะไรบางอย่างมันยังไม่เห็นผลเท่าที่ควร นะครับ มันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะของดวงดาวนะครับมันมีผลต่อจังหวะของชีวิตของเราเป็นการดำเนินชีวิตนะครับ เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมปี68นะครับพอพฤหัส อยู่ในเรือนสุภะแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมาณปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งปีนี้ มันไม่สูญเปล่านะครับ มันก็จะเก็บเป็นแต้มบุญนะเก็บเป็นวัตถุดิบนะครับเป็นแต้มบุญ ให้เราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในปีหน้า แต่ปีนี้มันเป็นช่วงของการเก็บเลเวลเก็บเวล <laughs> ภาษาวัยรุ่นบอกเก็บเวล ก็คือ เก็บเลเวลก่อน เก็บประสบการณ์นะครับ วัตถุดิบที่จำเป็นในการที่จะเติบโต นะครับ มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพราะนั้นก็เป็นหมอแมนก็มองว่าจริงๆก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ถึงแม้พระอาจจะเป็นมรณะแต่ก็ภาพรวมมันไม่ได้แย่ นะครับ เป็นจุลจักรในมรณะเนี่ย ถ้าใครเนี่ยได้มีการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็ยิ่งสมดวงเลยเพราะว่า มรณะแปลว่าการเดินทาง จุลจักรคืออาจจะไปประเทศใกล้ๆเอเชีย ญี่ปุ่น เกาหลีจีน ฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์เวียดนามนะครับ ไปประเทศใกล้ๆนะครับ แต่ โอกาสที่จะเดินทางไปประเทศไกลๆเนี่ยอาจจะมีน้อยแต่น้อยคน นะครับเป็นบางคนที่จะไปได้ เพราะนั้นโดยรวมเนี่ยถ้ามีเรื่องของการเดินทางต่างประเทศมาก็ดีเลยแก้เคล็ดได้ หรือว่านะครับคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยก็ได้นะครับหรือผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยนะครับ ถ้าเจ็บป่วย แล้วก็ โอเคไม่ได้ถึงเสียหายถึงขั้นมีการสูญเสียอะไรเนี่ยก็ถือเป็นการแก้เคล็ด นะครับ ดวงชะตาก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความข้อกฎหมายก็ได้นะครับเพราะว่า พระรหัสเนี่ยมันคือ ความยุติธรรมเนาะ เมื่อพระรหัสเป็นมรณะแสดงว่ามีเรื่องที่ไม่ได้ ถูกต้องตามทำนองคองธรรม 100% นะอาจจะมีเรื่องที่เป็นสีเทาๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ข้องเกี่ยวกับข้อกฎหมายอะไรบางอย่างนะครับเข้ามานะในชีวิตเรานะครับก็ นะลองดูนะครับ <laughs> มันถามว่ามันแย่มันไม่ได้แย่หรอกนะครับเพราะว่า ดาวคดีความไม่ได้สัมพันธ์กับดวงชะตาเนาะดาวคดีความคือดาวพระราหูเงี้ยนะราหูเป็นอริไงนะครับไม่ได้สัมพันธ์กับดวงชะตาในตอนนี้ นะครับ อาจจะไม่ได้แย่มากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะก็เดี๋ยวไว้ ถึงเวลานะครับเมื่อลัคนาราศีตุลนั้นมีพระฤหัสเข้าสู่ตำแหน่งสุภะในปีหน้า รับรองว่า ทุกอย่างก็ไม่หน่วงละ นะดวงจะดีขึ้นจะสบายจะปลอดโปร่งกว่านี้เยอะนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ครับ